สวัสดีครับ ชาว Medfa ทุกท่านนะครับ ผมนายเศรษฐ์ลาภประสิทธิ์ครับทำงานอยู่โลจิสติกแผนกขนส่งผ้าครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวประทับใจให้ฟังนะครับ หน้าที่ของผมก็คือนำผ้าจากแผนกซักฟอกครับ ไปส่งตามวอร์ดต่างๆ ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมตามเป็นประจำทุกวันนะครับ ผมเอาผ้าไปส่ง น่าจะเป็นตึกสองชอสามชอนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ ผมได้ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งครับ ท่านมาเฝ้าไข้ครับ น่าจะเป็นเป็นคุณตานะครับ น่าจะเป็นสามีภรรยากันครับ แล้วแกก็จะชอบมองผม เวลาผมทำงาน ผมก็ผมก็ได้พยักหน้าแล้วก็ยิ้มให้ครับ ยิ้มส่งผ่านแมสนะครับ แกก็เลยถามผมว่าบักลากินข้าวไป ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ เพราะว่าแกเป็นคนคนอีสาน ผมก็ได้ตอบครับว่ากินกินแล้วครับ แล้วก็เดินจากไป จนกระทั่งมาเจอแกบ่อยๆครับ แกจะชอบเอาขนมมาให้ครับ ซึ่งเป็นของเยี่ยมของคุณตานั่นแหละครับ แกทานไม่ค่อยได้เยอะ เป็นพวกโอวัลติน พวกขนม พวกน้ำเนี่ยครับ ผมก็ได้ไปฝากเพื่อนๆที่วอร์ดอยู่ครับ แล้วมีวันอาทิตย์ต่อต่อมา ซึ่งผมจะได้มาตึกสวจะไม่จะไม่ได้กลับไปตึกสองชอสามชอแล้วครับ แล้วผมได้กลับไปสองชอสามชออีกครั้ง ซึ่งผมก็ไม่ไม่ได้เจอแล้วครับ ผมผมคิดถึงเขานะครับ นึกว่าจะมาเจอเขา แต่แกไม่อยู่แล้วครับ แกได้กลับบ้านไปแล้วครับ แต่ความประทับใจของผมก็คือว่า แกได้ฝากแม่บ้านที่นั่นนะครับ มาบอกผมว่า ฝากบอกบักลาส่งผ่านในเดอร์ว่าให้ย้ายเมื่อบ้านแล้ว ให้กลับไปเยี่ยมบ้านบ้านยายในเดอร์ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าบ้านแกอยู่ตรงไหน ชื่ออะไร มันเป็นความประทับใจที่หาซื้อไม่ได้เลยครับ จนผมต้องมาตั้งชื่อชื่อเรื่องนี้ว่ามิตรภาพที่หาซื้อไม่ได้ครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ